ใน Google Sheet มีใคร VLOOKUP แบบนี้อยู่บ้างครับ ถ้าอยาก VLOOKUP ถึงสถานที่ ต้อง VLOOKUP เพิ่มอีก สี่ ครั้ง ถ้าอยาก VLOOKUP ทีเดียว ผมขอแชร์ไอเดีย พิมพ์ VLOOKUP ปกติ กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกข้อมูล พอถึงตรงนี้จะเพิ่มสูตร Match คลุมข้อมูล อย่าลืมกด เอฟ สี่ ด้านบนเราจะคลุมหัว ข้อมูล เอฟ สี่ คอมมา ศูนย์ ปิดวงเล็บ คอมมา ศูนย์ ด้านหน้าพิมพ์สูตร Array Formula และปิดวงเล็บ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเปลี่ยนหัวตารางจากสถานที่เป็นตำแหน่ง ข้อมูลก็จะเปลี่ยนตาม ลองเล่นดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สนับสนุนเราได้ที่แอปส้มเพียงพิมพ์คำว่า ไอ ซี อี ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด ในนั้นมีสินค้าให้เลือกมากมาย ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรืออยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกใน Facebook ได้ครับ